ที่ทำการปกครองอำเภอหนองแซง ตั้งอยู่ณที่ว่าการอำเภอหนองแซง ถนนหนองแซงเสาไห้ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยให้บริการไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงอย่างสะดวก ที่ทำการปกครองอำเภอหนองแซง ให้ความสำคัญกับผู้มาใช้บริการเป็นลำดับแรก ได้มีการออกแบบให้มีความเหมาะสมในการใช้บริการ มีจุดบริการของผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ จัดให้รอบอาคารมีพื้นที่สีเขียว พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ มีจุดคัดกรองเอกสารก่อนเข้ารับบริการ มีระบบจองคิวออนไลน์ ผ่านช่องทาง ไลน์ โอ เอ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม ภายในสำนักงานมีความโปร่งโล่ง มีแสงสว่างตามมาตรฐานกำหนด ติดตั้งป้ายจุดบริการอย่างชัดเจน และจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอหนองแซง ได้นำผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ มาใช้พัฒนางานบริการใน สาม ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การพัฒนาปรับปรุงทางด้านกายภาพ ได้แก่ หนึ่ง ปรับปรุงห้องน้ำสำหรับคนพิการ การทำห้องบริการพิเศษสำหรับผู้พิการ คนชรา สตรีมีครรภ์ สอง ออกแบบภายในพื้นที่ให้บริการ ให้สะอาดเรียบร้อย เหมาะกับการให้บริการ สาม สิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ที่นั่งพักคอย จุดพักคอยด้านนอก จัดระเบียบการจอดรถ ด้านที่ สอง การเพิ่มรูปแบบช่องทางการให้บริการ ได้แก่ หนึ่ง การให้บริการผ่าน ไลน์ โอ เอ การให้ข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์ ที่มีการให้บริการทุกงานบริการ ยังมีช่องทางออนไลน์ที่สามารถติดต่อได้โดยตรง ผ่าน Facebook Fanpage เป็นช่องทางการติดต่อสอบถามในทุกงานบริการ มีการส่งต่อเรื่อง มีการจัดการสถานะการดำเนินการ รวมถึงยังเพิ่มจุดบริการเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อสืบค้นข้อมูลออนไลน์ ด้านที่ สาม การนำเทคโนโลยีมาพัฒนาคุณภาพงานบริการที่ทำการปกครองอำเภอหนองแซง ยกระดับการให้บริการ ซึ่งผู้รับบริการสามารถรับบริการได้เบ็ดเสร็จณจุดเดียว ตลอดจนสามารถสแกน คิว อาร์ Code โดยไม่ต้องพกเงินสด ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร มีการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะการทำงาน รวมถึงการฝึกซ้อมแผนบริหารความต่อเนื่อง กรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน หรือ บี ซี พี อย่างเป็นประจำ ในปีที่ผ่านมาที่ทำการปกครองอำเภอหนองแซงไม่มีข้อร้องเรียนเข้ามาแต่พยายามหาแนวทางในการจัดการกับปัญหาเมื่ออาจจะเกิดข้อร้องเรียนผ่านการประชุม Morning Brief มีการสร้างแรงจูงใจให้กับเจ้าหน้าที่ มีการประชาสัมพันธ์ช่องทางการร้องเรียนผ่านโซเชียลมีเดีย อีกทั้งยังมองเห็นความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมมีมาตรการการจัดการขยะด้วยการใช้คำร้องแบบอิเล็กทรอนิกส์มีมาตรการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน มีการคำนึงถึงคุณภาพการให้บริการประชาชนโดยมีการจัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจภายหลังการรับบริการโดยมีผลลัพธ์การประเมินความพึงพอใจอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบหกจุดห้า
ที่ทำการปกครองอำเภอหนองแซงนะคะ ได้ร่วมมือกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ในการออกไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางต่างๆ ทั้งผู้ป่วยผู้ติดเตียงผู้ยากไร้ แล้วก็เราได้ทำผลิตภัณฑ์ไอศครีมน้องแซงโก้ออกมาเพื่อหารายได้ส่วนหนึ่งนำมาเข้ามาสมทบกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอนะคะ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางต่างๆ ทั้งนี้อำเภอหนองแซงนะคะ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการให้บริการทั้งในด้านเทคโนโลยี แล้วก็กายภาพ เพื่อตอบสนองการให้บริการและเป็นต้นแบบของการให้บริการสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบ เพื่อให้สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย แล้วก็สอดคล้องกับปรัชญาของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะ